สวัสดีครับชมก็อยู่ช่องเว็บชแนลนะวันนี้ก็จะไม่เกมผีแม่ชีเนาะห่างเหินไปนานมากตั้งสามเดือน มันจะได้ลงมาใหม่อีก เอาไปเล่นแบบหมวดง่ายก็เหมือนเดิมนั่นแหละ นะ แบบเดิมเพิ่ม อย่างเดิมก็คือ เล่นแกล้งแม่ชีแหละ ชีแต่ว่าก็ต้องเปิดทางออกเหมือนกันไม่เพราะ เราก็ต้องรีบให้ออกจากเกมนี้ไปให้ได้นะ วิธีของผมนะ เออแบบนี้ก็ว่าหน่อยดิ อ้าว มาเลยจ้ะ ตามปกติผมทำเนี่ยที่ผมทำมาทั้งหมด มันจะต้องใช้วิธีการหยิบของทั้งหมด ประมาณสักสองสามชิ้น แล้วก็รีบเปิดประตูออกข้างนอกนะ นี่สไตล์ผมนะคนอื่นไม่เกี่ยวด้วยเพราะ มันก็จะเป็นตามแบบถนัดความถนัดตัวเองนะ อันนี้มากกว่าถึงจะเสี่ยง ว่าที่ก็จะต้องติดแหลกๆตลอด เออดูเช็คดูได้ว่าของ ตกแตกอะไร อือหือ มาแล้ว นั่นละสุดเดะ ในเมื่อแผนไม่สำเร็จ มันต้องใช้วิธีนี้แหละ เบี่ยงความสนใจแม่ชี <laughs> กระโปรงแหก กระโปรงแหกเลย กระโดดดิ่งลงไป อือหือ ขึ้นเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เปิดประตู อึบแล้วก็ไปลอง หาดูในนี้ว่า โอ้ยไม้กวาดอยู่ในนี้ ไปเลยจ้า จะรออะไร มันก็ไปเอาไม้กวาดนะ โอ้โห เสียงเหมือนกันนะทุกคน นี่นี่เนี่ย โอ้ย โยนให้สูงกว่านี้ ตายแล้ว อ่ะ กูไม่สนละ จะออกมาข้างนอก กูจะให้มันล่อมาทางนี้ กูจะเบี่ยงความสนใจทันที เบี่ยงความสนใจให้มัน ที่แม่ชีเออ อืม แผนนั้นแหละถูกแล้ว อืม ตั้ม คิดว่าผมจะเอาออกไปง่ายๆเหรอ ไม่เลย ผมไม่ออก ไม่ให้มันยากหรอก ถ้าผมจะแกล้งแม่ชีหรือทำอะไร ที่ให้สำเร็จก่อนนะ ถ้าโยนใส่แม่ชีนี้ก็ ถ้า ถ้าอันไฟนี้ แหลกนั่นไง ว่าแหละ โอ้โอ้โอ้ นี่ อีกแล้ว โอ้ย นี่ เออมันไม่จบมันไม่จบ มันไม่จบแน่ เฮ้ยถ้าควรออกค่อยว่ากัน ทิ้งปืนก่อน อื้อหือ อื้อหือ เอาออกข้างนอกดีกว่าไม่เอามาแล้ว แบบนี้ก็น่า มันก็แบบเสียวแล้วแค่นี้ แล้วก็เวลามันช่วงเหมาะกับเวลามันมันดึก อะไร นี่อะไรวะ เออรู้ว่าแฟนอาร์ตอ่ะรู้ แต่มันเกี่ยวไม่มีอันไหนมันเกี่ยวข้องแม่ชีสักอันเลย ไปดีกว่า เอาเป็นอันแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคนครับ ไปนะครับทุกคนครับผม